โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับอีเวนท์ ที่ดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ไปเล่นเกมอื่นจะดีกว่านะ เปิดมาก็ระเบิดตัวเองซะแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับอีเวนท์ที่มาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ run ทั้งเดือน นะครับ run ทั้งเดือนก็คืออีเวนต์นี้นะครับจะอยู่ทั้งเดือนไปเลย นะครับตั้งแต่วันนี้คือวันที่สองนะครับ ส่วนคลิปจะลงวันไหนไม่รู้บอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ผมอัดวันที่สองวันที่อีเวนต์เข้านะครับ ซึ่งอีเวนต์ในตอนนี้นะครับมันมาควบกันสองอีเวนต์นะครับ คืออีเวนต์ตัวนี้นะครับเป็นห้องสังสรรค์หรูหรา ซึ่งอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ผลาญทรัพยากร ซึ่งรถที่ได้ในรอบนี้ก็เป็น Type ห้า คาริพร้อมลายพรางนะครับ ก็ควรเก็บนะ คาริโอเคนะครับ เล่นได้สนุก เป็น ที ดี ที่ถ้าเทียบไม่ง่ายนะครับ มันคือ Scorpion G กับ ซู หนึ่งร้อยสามสิบ พี เอ็ม นะครับ มันอยู่ในคลาสนั้นเลยอะนะ ดีพอๆกันนะครับ อาจจะดีกว่าด้วยเพราะว่ามีตัวช่วยเล็ง แต่ที่ไม่ดีกว่านะครับ ก็คือไม่มีป้อมที่หมุนได้รอบตัวนะครับ มีแค่นั้น ส่วนของรางวัลอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ส่วนกล่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันสุ่ม Scepter เฉยๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่เรายังมึนที่สุดนะครับ ก็คือโทเค็นร้านแมวหยกที่เราไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็ต้อง รอต่อไป แต่ถ้าเราอ่านจากข้างบนก็คือรับไอ้ตัวนี้นะครับ รับโทเค็นเนี่ยไปซื้อชุดสินค้าในร้านค้านะครับ ซึ่งในณตอนนี้มันยังไม่มีอะนะ นะครับ ยังไม่มี ยังไม่มีขึ้นให้ดูนะ ก็เลยไม่รู้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะ ถ้ามันขึ้นมาในร้านค้าก็เดี๋ยวคุณก็รู้เองนะครับ ก็เช็คร้านค้าบ่อยๆแค่นั้นเองนะ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับ มีแค่นี้นะ เป็นอีเวนต์แค่เล่นไปเรื่อยๆกับผลาญทรัพยากรที่คุณมีล้นเหลือ มีแค่นั้น แล้วก็จะมีอีเวนต์หนึ่งนะครับ ที่ run ทั้งเดือนนะครับ คืออีเวนต์เปิดตัวสังกัด แล้วก็ แปลกใช้ได้นะครับ ชื่อ Google แปลภาษานะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้ ก็จะเป็นอีเวนต์ที่ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แต่ไม่ค่อยมีประโยชน์ มันเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมหนีไปเล่น War Thunder นะ ก็อีเวนต์อันนี้อาจจะไม่สำเร็จก็ไม่รู้แล้วครับ มันไม่ค่อยมีอะไรน่าดึงดูดแล้วนะช่วงนี้ แม้ว่าอีเวนต์มันจะ run ทั้งเดือนก็ตาม มันก็งี่เง่าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับ เขาจะให้คุณเก็บนะครับ สิ่งที่เรียกว่า Faction Medallion Parts ซึ่งไอเหรียญ Faction เนี่ย คุณจะสามารถได้จากการสำเร็จภารกิจในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละหน่วยด้วยนะครับ ซึ่งคุณจะได้ สี่ อันนะครับ ในแต่ละ Faction ไง แล้วคุณจะได้เพิ่มอีก ห้า อันนะครับ ซึ่งมันเป็นของขวัญที่เขาจะให้คุณทุกๆสัปดาห์ ซึ่งในเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมเนี่ย มีถึง ห้า สัปดาห์นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ สอง วันที่ เก้า วันที่ สิบหก วันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็วันที่ สามสิบ คือเดือนนี้มี ห้า สัปดาห์นะครับ เขาก็เลยจะให้เพิ่มนะครับถึง ห้า ชิ้นส่วน ซึ่งคุณจะเก็บเต็มๆนะครับ ได้ถึง เก้า ชิ้นส่วนเลยนะครับ เจ้า Faction Medallion เนี่ย และเขาก็เขียนไว้เลยนะครับว่าเก็บชิ้นส่วน แปด ชิ้นส่วนเพื่อที่จะแลกรถสุ่ม tier ห้าถึง tier แปด ก็ผมคิดว่าผมคงจะได้ tier ห้านะครับ ก็ไม่แปลกใจอะไรสักอย่างนะ แล้วก็มีวิดีโอให้ดู ซึ่งก่อนที่จะไปดูวิดีโอนะครับ ผมก็จะให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าของที่คุณจะได้เนี่ยคืออะไรบ้าง และในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะให้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอเลื่อนดูตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาดู ซึ่งอีเวนต์ในแต่ละสัปดาห์เนี่ย มันจะแบ่งเป็นทีมทีมของมันนะ แบ่งเป็น faction faction นะครับ ซึ่ง faction แรกเนี่ยคือ Titan Lab Titan Lab ก็คือรถตระกูล Titan นะครับ พวก Titan Charioteer Titan ที ห้าสี่ ดี อะไรพวกนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในก็คือจะอยู่ใน faction นี้ ส่วน faction ถัดมานะครับจะเป็น faction Defender ก็อยู่ในตระกูลพวก Defender Mark หนึ่ง ดี ยี่สิบแปด Defender ครับ พวก Churchill W Defender พวกนั้นก็อยู่ในแกบนี้ แล้วก็จะเป็น Westlander Westlander นี่ก็จะอยู่ในของ Mad Game นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ Wastelander จะมี Mad Game อะนะ ซึ่งมันก็อยู่ในรถตระกูลของพวก Mad Game ครับ เช่น น่าจะเป็น Annie หรือไม่ก็เป็น Smasher ครับ รถในตระกูลพวกนั้นนะนะ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็น Hybrid Force ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็เป็นรถทั่วไปนะเป็นรถแนวไฮบริดซึ่งก็ดูจากในวิดีโอก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไฮบริดไม่รู้จะคิดอะไรก็เลยเอาเนี่ยมาใส่แทนนะนะ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะว่าข้างบนมันให้เหรียญไอ้ faction นี่กี่เหรียญนะครับ ก็คือเราจะเห็นได้แล้วว่าถ้าเราทำภารกิจ Titan Lab เราจะได้เหรียญเหรียญหนึ่งพร้อมกับ free gift ก็คือเขาจะให้คุณฟรีเลยนะครับหนึ่งเหรียญในทุกสัปดาห์ ก็คือสัปดาห์ Titan Lab เนี่ยจะได้แล้ว ส่วนสัปดาห์ Defender ก็จะเหมือนกันนะครับทำภารกิจ Defender ได้ หนึ่ง เหรียญแจกฟรี หนึ่ง เหรียญแล้วก็ Wastelander ทำภารกิจ หนึ่ง เหรียญแล้วก็ได้ของขวัญ หนึ่ง เหรียญและสุดท้ายนะครับ Hybrid Force Hybrid Force เนี่ยมันจะคลุมนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภานะครับมันคือคาบเกี่ยวของสัปดาห์นั้นพอดี มันเลยแจกถึง สอง เหรียญนะครับ แต่จริงๆนะคุณน่าจะทำเสร็จก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำภารกิจของ Hybrid Force เสร็จ และคุณได้รับเหรียญของวันที่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นก็คือคุณได้ครบแล้วนะครับแปด part นะนะแปดชิ้น คุณก็เอาไปแลกรถสุ่มได้เลยนะครับก็คือจบละง่ายๆนะครับ ซึ่งในช่วงของ Titan Lab นะครับก็จะได้ Subscription ฟรี ซึ่งผมว่าผู้คุณน่าจะได้กันในอีกไม่นานนะครับ ใครที่ไม่ได้ก็รอก่อน มันอาจจะขึ้นมาในอนาคตนะครับ ซึ่งก็มีให้ล็อกอิน เจ็ด วัน ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็น่าจะมีของเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตัวลดราคาการซื้อรถและพวกนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็วันที่ สี่ จะแจกเป็นรถไททัน ไม่รู้ว่าไททันอะไร น่าจะเป็นไททัน เอ็ม ยี่สิบสี่ ห้าเจ็ด ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เหรียญในวันที่ ห้า ภารกิจในวันที่ หก และบูธในวันที่ เจ็ด ก็ไปดูแล้วกันนะว่ามัน drop อะไรบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ผมอัดมันยังไม่มานะ ซึ่ง quest Titan Lab นะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ หก น่าจะนะ หรือไม่ก็อาจจะเด้งวันนี้ หรือไม่ก็อาจจะเด้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่รู้นะ ซึ่ง quest นี้นะครับ มันเป็น quest ที่ให้เราชนะ ยี่สิบห้า ครั้งในการเล่นรถตระกูลไททัน จะเล่นคันไหนก็ขึ้นหมดนะครับ ขอแค่ให้ชนะ ซึ่งมันก็จะได้ไอ้กล่องกล่องตู้สินค้ายักษ์นะครับ น่าจะใช่นะ สองกล่อง ซึ่งในช่วง factor นี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอกันนะว่าเป็นยังไงนะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราอยู่ในหน้าวิดีโอแล้ว ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเยอะนะครับ เป็นแค่การแนะนำว่า เออ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์อะไร มีชื่อว่าอะไรนะครับ ก็อีเวนต์ Faction Rollout ไม่ได้มีอะไรนะครับ เริ่มวันที่ สอง ถึง สามสิบเอ็ด เฉยๆ ซึ่งในทุกๆสิ้นสัปดาห์นะครับ เขาจะแจกของก็คือเจ้าเหรียญนะครับ เหรียญ Faction กับกล่องอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ไง แล้วก็เขาให้เราเก็บเหรียญอันนี้ให้ครบ แปด เหรียญเพื่อได้รับรถนะครับ ซึ่งก็พูดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ข้าม ซึ่งอันแรกนะครับที่เราจะได้เจอกันนะครับ ก็คือ Titan Lab ซึ่ง Titan Lab เนี่ยก็จะมีแค่ล็อกอิน ส่วนในสัปดาห์ของ Defender เนี่ยจะง่ายๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากอะไร จะมีทั้งหมด สิบ stage นะครับ ซึ่งใน สิบ stage นี้บอกเลยว่าไม่ยาก เพียงแค่คุณได้ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วได้เหรียญเชี่ยวชาญ ก็คือเล่นแล้วได้เหรียญหนึ่ง เหรียญสอง เหรียญ M นะพวกนี้นะครับ มันก็จะได้เหรียญพวกนี้มา แล้วก็เอามาแลกของแค่นั้นเอง ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็น่าจะมีของเพิ่มนะครับ แล้วก็น่าจะแจก Churchill W Defender ด้วย ก็โอเคดีนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนะอ่ะแล้วก็เป็น phase ของ Wastelander นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ก็กลางเดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ก็คือภารกิจนี้นะครับ เป็นภารกิจที่เขาอยากจะให้คุณใช้ consumable ก็คือยุทธปัจจัยนะครับ ก็คือขอเพียงแค่คุณกดยุทธปัจจัยใช้ ก็จะถือว่าผ่านในภารกิจนั้นๆ แค่กดซ่อม แค่นั้นเองนะครับ กดซ่อม กดบูท กดอะไรก็กดไปเถอะนะครับ ก็จะได้ละ ได้หนึ่ง part นะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เขาบอกว่า เออ ในโหมด mass game เนี่ย มันมี skill ไว้ใช้ skill นับด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณกดอุปกรณ์ใช้มากมายเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเยอะ คุณก็จะยิ่งจบ process ได้ไวขึ้นนะครับ มีแค่นั้นนะสำหรับอีเวนต์ของ Wastelander อ่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เป็น Hybrid Force ที่ตัวเกมไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่นะ เพราะว่าแม่งจบ factor มันหมดแล้วนะตระกูลมันมีแค่นั้นนะครับ ในสิ่งที่มันทำมานะ ก็เลยเป็นอะไรที่ดูไม่ได้มีสาระแทนนะครับ สิ่งที่เขาให้เก็บก็คือโดนัท สี่สิบห้า อัน เพื่อที่จะแลกกับ ลายพรางนะครับ ลายพรางของ Aston Rex แล้วก็ skin ของ เอส ที เอ หนึ่ง ซึ่งไอโดนัทพวกนี้นะครับ ได้จากภารกิจประจำวัน แค่นั้นนะครับ ก็คือภารกิจมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็มูลค่ามันน้อยมากๆนะครับ เนี่ยมันก็พวกโปรไฟล์ผมจะผมถามจริงๆว่าเพื่ออะไรครับ ได้ไหม ของเก่าๆทั้งนั้นนะครับ rerun ที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะนะ ซึ่งทั้งหมดมันก็มีแค่นี้นะ แล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเอาไปแลกอะไรได้ เพราะว่ามันไม่ได้บอกนะครับ แม้ว่าผมจะกรจนจบคลิป ก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่าเมื่อเราเก็บไอ้ Faction Medallion ครบแล้วเนี่ย มันได้อะไร ไม่รู้นะครับ ต้องรอ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะครับ คุณจะต้องเล่น เยอะมาก นะครับถึงจะได้รถ ที่ก็ไม่ได้แจกอะไรเยอะขนาด บอกแล้วว่าอีเวนต์ไม่มีอะไรเลย อีเวนต์ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างที่จะแอบชุ่ย นะครับ ถือว่าไม่มีอะไรอ่ะ คุณต้องคิดดูมันไม่มีอะไรอ่ะ มันเพียงแค่ให้คุณเล่นนะครับ ซึ่งผมถามจริงๆเหรอว่า แล้ว แล้วมันยังไงอ่ะ นี่คืออีเวนต์ทั้งเดือนนะครับ มันไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือไม่มีรถ season คือจริงๆเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาจะต้องมี season ที่เจ็ด แต่มันไม่มี มัน มันไม่น่าจะทำแล้วอ่ะนะ มันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าเกิดว่ามันมีอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ที่ run ทั้งเดือนพฤษภา แล้วอัปเดต Reforged อ่ะ จะไปให้เล่นตอนไหน เพราะว่าถ้าเราเล่นอีเวนต์นะครับ Faction Loadout ในเดือนนี้อ่ะ แล้วถ้ามี Reforged มาทับประมาณสักท้ายเดือนเนี่ย ผมถามจริงๆอะครับว่าเราจะเราจะเล่นกันยังไง คือ Faction ก็ต้องทำ test รอบสองก็ต้องเล่น สรุปคือแม่งทิ้งภาระให้ผู้เล่นทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีช่วงเว้นจังหวะให้เราได้ไปเล่น Reforged หรือไม่ก็ Reforged แม่งไม่มีด้วยซ้ำนะครับ Reforged ไม่มาในเดือนพฤษภาอีก แล้วพี่จะไป test เดือนมิถุนาเลยเหรอ โอ้โห มันแก้นานเกินไปนะครับ ในนั้นตอนนี้คือแม่งคือปัญหาหนักมาก มีแต่อะไรก็ไม่รู้ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ อีเวนท์ที่ run ทั้งเดือนนี้ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ไม่มีประโยชน์เลย มันแค่ทำให้เรามีอะไรเล่นเฉยๆ แต่ผมบอกเลยว่าสำหรับผมคือไม่ enjoy กับมันเลย นะครับ อีเวนต์แบบนี้ จะเล่นไปทำไมดีกว่านะครับ รถไอ้ที่ได้ก็ได้แค่เนี้ย เนี่ย รถ tier หก งี่เง่ากับ Churchill W Defender ที่แม่งน่าจะเป็น tier ห้าด้วยซ้ำอ่ะ คุณแจกผมแค่นี้เองเหรอสองคัน แล้วก็อาจจะมีรถสุ่มให้หนึ่ง tier แปด ซึ่งพอสุ่มออกมาอีกทีนึง rate tier ห้ากับ tier หกแม่งเยอะกว่า tier เจ็ด tier แปดรวมกันซะอีก สรุปคือแม่งเป็นอีเวนท์ที่แม่งให้รถแค่สามคัน แล้วก็ไม่ใช่ tier แปดด้วยซ้ำอ่ะ แล้วใครเขาจะไปเล่นกันนะ ให้มือใหม่ให้เด็กใหม่เล่นไปงั้นเออ โอ้โห แม่งเป็นอีเวนท์ที่แม่งอวยแต่ผู้เล่นใหม่อ่ะ ผู้เล่นเก่าแม่งทิ้งไปแล้วอ่ะ แม่งโยนเราลงเหวอะครับ Wargaming อ่ะตอนเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะนะ เป็นอะไรที่เซ็งมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไป ไม่รู้ถัดไปอ่ะ ผมจะมาพูด ระบายเกี่ยวกับไอ้ Wargaming เนี่ยนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นะครับโดนผมใส่แน่ ก็รอคลิปถัดไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปนั่งอัดเพิ่มอยู่นะครับ ไม่เข้าใจกับ Wargaming จริงๆกำหมัดจัดอะ ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับอีเวนต์อันนี้นะ ผมค่อนข้างเซ็ง กับ World of Tanks Blitz มาก พี่แกเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ อารมณ์เสียมากนะครับ จากใจผู้เล่นเก่า ที่ยังรักเกมนี้อยู่ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ